วิธีเลือกมะระไม่ให้ขมค่ะ วันนี้ไปเลือกมะระกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ วันนี้นะคะ ไปตลาดมาค่ะ ไปตลาดนะคะ วันนี้จะว่าด้วยเรื่องของมะระนะคะ มะระนี่แหละค่ะ เลือกยังไงเนาะนะคะ ไม่ให้ขมนะคะ วิธีการทำมะระไม่ให้ขมนะคะ เดี๋ยวตามเจ๊กุ้งเข้าครัวนะคะ กลับจากตลาดแล้วล่ะค่ะ วิธีการเลือกมะระนะคะ แล้วก็ทำยังไงเนาะไม่ให้มะระขมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมค่ะ ก่อนรับชมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ วันนี้เรามาสังเกตมะระกันนะคะ ว่าเลือกยังไงเนาะไม่ให้ขมนะคะ สีของเขาต้องไม่เป็นสีเขียวเข้มนะคะ สังเกตดูนะคะ ตามข้อเนี้ยค่ะร่องเขาเนี่ยค่ะต้องใหญ่ๆนะคะ เป็นเส้นใหญ่ๆเลยค่ะแปลว่าไม่ขมนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เราต้องเลือกมะระที่มีสีอ่อนนะคะ ไม่แก่เกินไปนะคะ ไม่อ่อนเกินไปค่ะ ไม่เลือกมะระที่มีสีเขียวเข้มนะคะ ขมแน่นอนค่ะ พยายามเลือกที่ลูกใหญ่ๆนะคะ ไม่โค้งไม่งอค่ะ ข้างในต้องไม่สุกนะคะ ไม่เลือกมะระที่มีสีเหลืองนะคะ เลือกที่สีอ่อนๆ เส้นหนาๆ นูนๆ ใหญ่ๆเลยล่ะค่ะ หั่นตามชอบเลยนะคะ แล้วเอาไส้กลางเขาออกเลยค่ะ สังเกตดูสังเกตดูนะคะ เดี๋ยวเจ๊กุ้งจะหยิบให้ดูนะคะ นี่แหละค่ะ ต้องเป็นร่องลึกๆ หนาๆ อ้วนๆ ใหญ่ๆนะคะ สีเขาจะต้องไม่เข้มจนเกินไปนะคะ ที่สำคัญต้องไม่เอามะระสุกนะ หลังจากที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำเกลือนะคะ หนึ่งช้อนค่ะ ใส่ลงไปในมะระเลยนะคะ ทาเกลือให้ทั่วมะระเลยค่ะ แล้วทิ้งไว้นะคะ สิบนาทีค่ะ ทาให้ทั่วนะคะ แล้วทิ้งไว้ สิบนาทีค่ะ ตามภาพตามภาพนะคะ ทาให้ทั่ว ทาให้ทั่วเลยค่ะ หลังจากที่เราทาทั่วแล้วนะคะ ให้เติมน้ำลงไปให้ทั่วมะระเลยค่ะ เติมน้ำลงไปเลยนะคะ ให้ทั่วมะระเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งมะระต่อเลยนะคะ อีก สิบนาทีค่ะ แช่ทิ้งไว้เลยนะคะ อีก สิบนาทีค่ะ รวมเป็น ยี่สิบนาทีนะคะ หลังจากนั้นเราทำการล้างทำความสะอาดมะระเลยค่ะ แล้วก็ผึ่งให้แห้งพร้อมประกอบอาหารนะคะ แค่นี้เราก็จะได้มะระที่ไม่ขมแล้วล่ะค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วค่ะ สวัสดี